แต่ด้วยเหตุผลอะไรบางอย่าง เด็กผู้ชายนั่นก็ได้เลิกติดต่อกับคนเหล่านั้นไป และถูกความเหงาเข้ากัดกินแทน และผู้เดียวที่จะเข้ามาในความคิดในคืนอันแสนเศร้านั่นก็คือ หน้าของเพื่อนสมัยเด็กนั่นเอง เฮ้ย ที่นี่มันที่ไหนกันล่ะเนี่ย อย่าบอกฉันนะว่า ที่นี่มันคือโลกของปีศาจเหรอ ฮิราโตะ เธอจะใช้พลังนั่นจริงๆเหรอ ฉันไม่มีทางเลือกนะลิศ เพราะถ้าไม่งั้น ฉันคงไม่มีทางกำจัดคลาสที่เลวร้ายระดับคลาสเมจิได้หรอก เธอยังหาพ่อของเธอไม่พบเลยไม่ใช่เหรอ นี่มันไม่ใช่เหตุผลที่ทำให้เธอมาที่โลกแห่งนี้ตั้งแต่แรกหรอกเหรอ นั่นแหละทำไมเธอ ถึงไม่ต้องใช้พลัง และเธอก็สามารถที่จะกลับไปที่โลกของเธอได้เองรู้ไหม ดาบนั่นจะจบลงด้วยการตัดขาดจากการเชื่อมต่อกับทุกๆคน ถึงแม้ว่าเธอจะสามารถกำจัดเมจิได้ ทุกคนก็จะลืมเรื่องราวของเธอไปหมดเลยนะรู้ไหม เธอโอเคกับเรื่องนี้จริงๆเหรอ เอ่อ ฉันเข้าใจแล้ว ได้ ถ้างั้นก็เอาเลย ใช้มันซะ ฮะ เพราะว่ายังไงแล้ว ฉันก็ไม่มีวันที่จะลืมเธอไปได้หรอกนะ อืม ลิศ อ้าฮิราโตะ ขอบคุณนะลิศ ขอบคุณ ในราคาของพลังของเขา ก็คือว่าทุกๆคนที่จำเขาได้หรือมีการเชื่อมต่อกับเขา ก็จะลืมเขาไปอย่างนั้นเหรอฮะ ไม่มีทาง นั่นก็หมายความว่า เขาก็ยังมีชีวิตอยู่ ในขณะที่ไม่มีใครจำเขาได้เลยงั้นเหรอ อะอะเฮ้ย นี่มันอะไรกัน เมจิที่เป็นภัยพิบัติอย่างนั้นเหรอ ฮิราโตะ นี่นะ ไปเอาเขามา นี่คือจุดจบของเมจิ ที่เป็นภัยพิบัติแล้ว หรือว่าจะเป็นเพราะข้าที่อยู่อีกฝั่งของเงากันนะ เพราะว่างั้นคนก็เลยมาฆ่าข้า ความยุติธรรมนี่ของนาย มันไม่ใช่บางอย่างที่เกิดมาจากความรุนแรงของคนที่มาจากแสงสว่างอย่างนั้นหรอกเหรอ นี่นายทำอะไรเนี่ยเดี๋ยวมันก็หนีไปได้แล้ว นายนี่มันช่างไร้เดียงสาจริงๆหนุ่มน้อย ฉันขอโทษด้วยนะถึงแม้ว่าเธอจะทำงานหนักขนาดนั้น เพื่อทำให้เขาจนมุมได้ถึงขนาดนั้นแล้วอ่ะ แต่มันก็ยังช่วยอะไรไม่ได้นะ ก็เพราะเธอน่ะใจดีเกินไปนะสิใจดีและตรงไปตรงมา นั่นเป็นเส้นเขตแดนของความอันตรายเลยนะนี่ราชินีเลือดร้อนได้โปรดช่วยหยุดทะเลาะกับเรื่องความรักของคุณหน่อยได้หรือเปล่าครับฮะ อะไรกันนะไม่ใช่สักหน่อยไม่ ขอบคุณนะลิศ อ่ะอ่ะ อืม เฮ้ย ไม่ ทำไมกัน นี่นายร้องไห้ทำไมกันนะ นี่มันก็คือผลลัพธ์จากการกระทำของนายเอง ที่ไม่ยอมรับที่จะกำจัดข้าไปไม่ใช่เหรอ แกอยู่ที่ไหนกันนะแสดงตัวออกมาซะไอ้เบจิที่ชั่วร้าย เดี๋ยวข้าก็ไปอยู่ที่ดีแล้วล่ะ แต่ไม่ต้องกังวลไปหรอก เพราะวิญญาณของพวกเขา ก็ยังใช้งานได้สำหรับข้าอยู่ นายก็จะมีชีวิตอยู่ต่อไปในความทุกข์ภายในของข้านี่แหละ แต่ว่าการที่ยอมเสียสละขนาดนี้ ก็เกินพอสำหรับข้าแล้วล่ะ แล้วข้าจะรอคอย สำหรับการพบกันในครั้งหน้าของเรา ฉันจะ ฆ่าแกให้ได้ นี่คือไอเด็กคนนั้นเหรอเนี่ย เขาไม่มีอะไรหลงเหลืออีกเลยไม่มีความรู้สึกหรือว่าอารมณ์ มีแต่เพียงหัวใจที่อาฆาตพยาบาท พอแล้วพอได้แล้วข้าไม่อยากเห็นความทรงจำที่ย่ำแย่แบบนี้ และอีกครั้ง นายและข้า คำสาปของการแก้แค้นล่ะ ไม่ใช่สิ่งที่ยกออกไปได้ ถึงแม้ว่าจะแก้แค้นสำเร็จก็ตามเหอะ และอีกไม่นาน นายก็คงจะไม่มีแม้แต่ความรู้สึกของตัวเองด้วยซ้ำ ฮิโรโตะ เสียงนี่ ลิศเหรอ เธอนี่มันช่างงี่เง่าจริงๆเลย ที่ตำหนิตัวเองแบบนั้น ฮิโรโตะ ฉันรักเธอนะ เธอ คนที่ยังมีเมตตาต่อศัตรู และเธอที่ตัดสินใจที่จะไล่ตามความอาฆาต ฉันรักทุกอย่างที่เธอเป็น นั่นแหละทำไมฉันถึงอยากให้เธออยู่เป็นตัวของเธอเอง อย่าละสายตาไปจากหัวใจของเธอเลยนะ แล้วเราจะคอยมองดูเธอนะ ฮิโรโตะ เอ๊ะ ความรู้สึกที่เหมือนจะหมดแรงนี่มันอะไรกัน หรือว่ามันจะเป็นผลจากการที่ข้าได้รับประสบการณ์กับความทรงจำเหล่านั้นเมื่อไม่กี่นาทีก่อนหรือไงกันฮะ เดิน เอ๊ะ เอ๊ะ ผมขอโทษที่ทำให้คุณต้องเจอกับประสบการณ์ร้ายๆแบบนั้นด้วยนะครับ เอ๊ะ เอ๊ะ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะพาพวกคุณกลับไปอย่างปลอดภัยเองนะครับ ถ้าอย่างนั้นอยู่ตรงนั้นสักครู่ก่อนนะครับ และเมื่อพวกคุณตื่นขึ้นมาแล้ว คุณก็จะจำผมไม่ได้อีกต่อไป หืม อะไรน่ะ เจ้าโง่นั่นเปิดผนึกออกงั้นหรือ ดูเหมือนว่าจะเป็นอย่างนั้นแน่นอน ข้าก็ไม่รู้ว่าเขาใช้มันมากี่ครั้งแล้ว แต่อีกไม่นานเพื่อนของเขาก็จะจำเขาไม่ได้ ปัญหาคือ ใช้พลังแห่งความรู้สึกการจดจำและการเชื่อมต่อนั้น มันคือผลลัพธ์ที่น่าเศร้า เพราะว่าจิตวิญญาณและพลังเวทในกายของเขา พลังแห่งจิตวิญญาณ พลังเวท มันคือพลังแห่งจิตวิญญาณที่ผู้คนเชื่อว่า แม้จะเป็นการมาครั้งที่สองของหัวหน้าคนแรกแห่งบ้านโคโมริ และผู้สืบทอดพลังจากราชินีผู้เดียว ในอาณาจักรปีศาจซึ่งนั่นก็คือ มารดาของเขาด้วยเช่นกัน ใช้อำนาจตรงกันข้ามพร้อมกัน ได้ให้พลังอันไร้ขีดจำกัดแก่เขา แต่การเอาความเป็นอยู่และการเชื่อมต่อของเราใส่ไปในสนามรบนั้น จะทำให้เราไม่สามารถช่วยใครได้เลย แม้แต่ตัวเอง ไม่มีใครที่จะจำเราได้ แต่ถ้ามีแค่คนเดียวเท่านั้นที่จำได้ ก็อาจจะเป็นตัวกระตุ้น ที่อาจจะทำให้คนอื่นๆจำเขาได้ด้วย คนที่ยังจดจำเขาได้จนถึงตอนสุดท้าย ก็คือคนที่จะสามารถช่วยเขาเอาไว้ได้ ฮิโรโตะ อะไรคือคำโกหกในตอนท้ายของพลังอันน่าเศร้า โปรดติดตามตอนต่อไป